ดีจ้าแพทย์ครับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงทงลงทาหากินหาอยากกันเด้อจ้า พูนจะท้องหาอยู่ใกล้ๆพุ่น ไปมาลุ้นมึงเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อยายมาที่หมายใหม่อีกแล้วจ้า เออถ้าเบิ่ง ลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าอย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้ายายก็จะหาไปเรื่อยๆแหละทางแถวบ้านนี่เลยจ้า ไปมาลุ้นกับยายเบิ่ง ให้มันหมานในเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นก็ได้ ให้มันหมานแน่ <laughs>
สวัสดีค่ะ
อืม มา ลุ้นเบิ่งพี่น้อง นั่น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  นั่นนั่นท่านบ่นอ ท่านบ่นอตัวแหลกแหกหมานนี่
โอ้ยดูดไปทางไหนล่ะ
อ่าน บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าคุบถืออะไรนี่
เขียด อืม
อืม
ยายมาที่ไม้ใหม่งานใหม่ <laughs> เนาะพี่น้องมาลุ้นเบิ่งมามามา ลุยมาลุยเลย นี่หมานมาแล้วจ้าตัวแรกแหกหมานนานเขียดได้อจ้าเด้อ
เขียดโม
เขียดโม <laughs> นี่ มื้อนี้เอากระสังใหญ่มาเด้อจ้าเด้อ <laughs> มันมาเด้อ นี่
หมานคือเก่า
ตัวเล็กแหกหมานออกพออยู่แล้วจ้าไอ้นั่น
ตัวนี้หมาน
เออเขียดนางโมโอ้โหตัวใหญ่งามๆเนาะสาวเนาะ
ตัวงามๆเลยเนาะ
เออ นี่หมานอีกแล้วจ้าป๊าดมันอยู่ในไงมันหมอบอยู่เนาะจ้าเนาะ
เบิด แมน
ไป
ไปลุย
<laughs>
หาใส่กัน
ต่างคนต่างหาเนาะจ้าเนาะ วันนี้ยายก็มาแต่เช้าอีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะ แดดออกแล้วพี่น้อง หกโมงที่เท่า <laughs> โมงหนึ่ง <laughs> อยู่ใกล้ๆด้วยจ้า ป๊าดเพื่อง ป๊าดพี่น้อง มันหกบาทนี่ไม่ชุม <laughs> เห็นบ่
ที่ประกวดมาตอบ
โอ้ย ทั้งเสาเพิ่นก็เอางัวออกคอกพี่น้อง อัน พอแล้วจ้า
โอ้ยมึงมันบ่ติงอีหลี
นี่ เออหมานหมานหมาน
โอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวได้จ้านี่
หมานดีละพี่น้อง ตัวใหญ่ๆงามๆท้องขาวๆ
หมานหมานหมาน <laughs> ไป ลุยต่อ อัดหมอ ท้องมาพอเขียดจิ๋วก็ได้เขียดใหญ่เออคือจ้าคุณหาอยู่ใกล้ด้วยจ้าหมานหมาน
เขียด
โอ
แม่นี่พี่น้อง้
ยแม่นี่ขาวสัวหนาเจี๊ย
เอือกกะขาวขากะขาว
มันลงได้ไงที่เท่า
ดูน้ำง่ายที่พี่น้อง
เห็นบ่นั่นเห็นบ่พี่น้องป๊าดเต็นยวงเลยเนาะ
จงปง
โอ
จง้ปงเลยมันง่ายมัน
ย หมานหมานเลยตัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้า เอ้ยหูปักใหญ่บ่เตะ
เป็นยังไงมันออก
มันกบมันออกพี่น้อง ดินเหนียวได้ปูเอาปูเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ที่มันออกไปแล้ว ก็ยังว่ามันเป็นตุ่ม
เนาะ
มันเป็นหนามผม
พี่น้องเบิ่ง
คือสิมีกบและ
เต้นเข้ามาตัวหนึ่ง
ไปบนใด
มันหกแห้ง นั่นนั่นนั่น
นี่หยังล่ะ แม่นเขียดบ่
นี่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  ท่านบนนั่นพี่น้อง
นี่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 
นี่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 โอ้ยเขียวปื้อปื้อ ทองกาขาวอัวชัวนาเจี๊ยไป
เขียดเต้นเส้นเมื่อย
เผา เผาไปเอาเขียดเบิ้งคุลมไปลงห้องละเท้า ไปมัน ท่านบ่ล่ะ
บ่ดีบ่เบิ่ง
นานท่านอยู่ด้วยจ่าเด้อหมานหมานหมาน ท่านมาเท้า นาน ท่านอยู่ด้วยจ่าเด้อ เจ้ากบ เอาเลยสู้เลยพี่น้อง <laughs> เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ ตาทองแท้หาเปิ้งไปหมดเลยพี่น้อง <laughs> เอามื้อนี้ ได้พ่อปนเก้าเนาะจ้าเนาะ เออเปิ่งไปหมดเลยงานสองงานล่ะพี่น้อง หาจนลีนพันล่ะสู้สู้ เออ มานมานดูพี่น้อง <laughs> โอ้ย คอยกับเมื่อยก็เลยให้เท่านาน เออ ปนเนาะพี่น้องปนหนึ่ง
โปงโปงโปง
ไป หาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ไห้ปาด
เขาเอาว่ะ
มันออกที่เถานี่ อือพี่น้อง เห็นแต่นี่ก็มีแห้ง
เขาเอาว่ะ
บ่บ่ทันมีคนเปิดได้มันออก เออ เจ้าเห็นแต่ไงมันก็มีแห้งเนาะ คือสิพอโอ้เก่าดีอีหลีแต่ทองนี่ สู้เท่าสู้ ดินก็ไปเรื่อยๆหมู่เฮา <laughs> เออ
หน่อยบักใหญ่เลย
เออเป็นจังเสียดาย โอ้ ท่านอยู่ที่เท้า เออ หมานหมานเลยเด้อแต่ทองเออมื้อนี้แต่ทอง ได้รัวๆไปเลยมื้อนี้ นี่บ่ล่ะ นั่นปาดสองมือเลยเด้อจ้าเด้อเฮ้ยไปเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อยายอยู่ใกล้เนาะ อือ หายเฒ่า ปาดพี่น้อง มาอยู่ไกลตาทองก่อนบัดนี้ <laughs> เห็นบ่ เบิ่งไก่ไก่อู้ คูเลย ปาด
โอ้อยู่ใกล้ครับพี่น้อง
คูอยู่พุ่น อืม ไอ้
สร้างพี่น้อง
อ๋อ นี่
อืมใส่พี่น้อง บ่ทันให้เบิ่งดอก
<laughs> นาน นี่ มาอีกแล้วจ้า นี่พี่น้องนี่มาอีกแล้วจ้าท่านอีกแล้ว
ตัวเอฟเอ
เพิดเพิดแห้งอีหลีพี่น้องเขียด คุ้มกันจ้า
ต้นคุบแล้วบ่เอา
<laughs> ทายว่าท่านได้จ้าเด้อตอนตาทองปีทองเออหมานหมาน คุบท่านบ่
โมแม่
อ๋อ อืม
ดูบ่ได้ อยู่ใกล้ๆบ่
อ๋อเอานั่นเอา
คูปะคูปะอยู่
อ๋อนั่นมาแล้วเด้อจ้า นั่น เออสองตู่คู่กันเลยเจอกันไป เป็นคู่คู่ <laughs> นั่นพี่น้องหมานหมานนั่นป๊อดมีตัวใหญ่ๆ <laughs> หาใกล้กันเลยจ้าเด้อพูน ตาทอง นี่ยายมาอยู่ใกล้ๆแล้วเด้อจ้า <laughs> มาแล้วมาแล้ว นี่ โอ้เปิดมีตัวใหญ่ๆยายไปหาไก่
มันอยากหาผู้เดียว
อยากหาผู้เดียวว่าแต่สิพ่อก็บ่พอเนาะพี่น้อง
วันนี้แป๊กก็ครบ
เอา เอ้ยเบิ่ง เปิงเมื่อเลย
นี่แหละวิธีการหาเขียดพี่น้อง
สู้สู้ <laughs> พอคำเดียวคือสู้เนาะพี่น้อง คันบ่สู้ก็บ่ได้กิน อืม เอา เอา ท่านบ่เต้นยวงๆมาเลยพี่น้อง นี่ มาอีกแล้วจ้า มาดีเนาะเฮ้ย
จ้าเฮ้ย
<laughs> ไอ้
แม่นบ่
โอ้ย เอาพี่หาพี่ หาเท่าหา
นะ
เออ เฮ้ย ว่าสู้สู้เท่าสู้ เอาออกมาอีกละจ้า เอา
ไป
เอา เขียดได้เท่า
ต้องคุบคุบไว้ก่อน
ติดลงมายวงยวงอยู่เอาเฮ้ย
เขียดที่บ่เห็น
อืออือ
น่ะ
โอ้ยมันมีตัวใดบ่ใดไปสันจิเนาะเท่า
ว้า คุบบึบเลยมันจะไปไสล่ะ
อือ
จักแม่นบ่แม่น
<laughs> ตาลายบอกกับสัตว์เขาก็ว่าเขียดเลย เอา ไอ้เต้นยวงยวงเว้ย
นั่น
เห็นบ่ท่านบ่ นั่นหาอีกแล้วนาน ได้จอยพี่น้องมานมาน
จะไปไหน
ต้องรัดแบบนี้ค่ะบ่รัดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นเท้าเท้าปึ๊บปึ๊บท่านบ่อ้าว <laughs> เจ้าอีกแล้ว เจ้าท่านบ่ละเท้า ป้า คุณบ่ท่านเลยพี่น้องเอ้ย ไปพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่ โอ้ยตัวบ่ไง ไปทั่ว ไปลัด โอ้ยพี่น้อง เอา ถ้าได้บ่ล่ะ
ได้เนาะ
เออ นั่นเอา
ตัวไปโม
อยู่ตัวมันจะได้อู้ปาด ตัวใหญ่แห้งอีหลีพี่น้องตะปีทองลางาง โอ้ยเขามองใหญ่ละเขา เขาใหญ่อีกแล้ว นั่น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 ท่านบ่ บ่ท่านคือเก่า นั่น ปล่อยปล่อย ปล่อยไปเอาแนว
ให้ครูแม่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ
นั่น้ได้อยู่พี่น้องได้อยู่
ย ได้อยู่
จะมาจะทางที่
เสียงอุ้ย เอา นั่น
ไป
บ่ได้ซ้ำพี่น้องเออ
ไปลูกกู
หายากอีหลีเนาะเขียดพี่น้องเนาะ ยากบ่ยากก็ได้พอได้กินได้ยากอยู่เนาะจ้าเนาะ หายากหายาก
ไงเลย
เขียด
เขาก็ต้องคุกอีกเลย
จะหากิน เอา เอา เอาพี่น้องเปิ้งมาแท้ จะเปิ้งบ่พอเลยนี่ แง่แง่ โอ้
ลบมาผีบ่
ดมดีคักเลยตาทองนี่ ใจนั่งพักผ่อนก่อนเนาะจ้ะเนาะ ย่างกินน้ำก่อนลงน้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะ อ่า นั่นป๊าดตัวใหญ่ๆ งามงาม <laughs>
อยู่มันคูบ่ถือ
สองตัวได้จ้ะว่าเขามาพี่
นั่น จังมันติ้งไปทางไหนเห็นแต่ติ้งติ้งแขกๆกับคูหาไปซื่อๆบ่สู้
อ๋อ
ให้เบิ่งตัวนี้เออตัวนี้
ยังอีกตัวหนึ่งบัดนี้ สองตัวได้เขามาพี่เฒ่า ยาย ถือกล่องมือเดียวเราคู่ประท่าน
นะ
จ้านาน
จ้าแม่นบ่มี
เห็นบ่
เห็นแต่มันติ้งแขก
นาน
ไห้นั่น
ไห้ โอ้ย
คุบตัวใหญ่ซื่อๆเด้อโอ้นั่นได้อีหลี
นาน นี่ <laughs> หมานหมาน ยังบ่สองตัวเข้ามายังวะเอาลุยต่อ ท่านบ่เฒ่า ไห้ นานหมานหมานหมาน ไห ไหเบิ่งพี่น้อง เบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อ ไหง่ายมัน
นี่ดิ
ปาดนี่หมานอีกแล้ว
ป๊าด มันได้ไงกู
เหลืองอารามเลยขาโตนมัน
อืม
นานท่านอยู่เด้อจ้า
จะไปไหน
เดี๋ยวไปในเสีย
มาตายนอนเฉือ
เออตาทองเครียดโม <laughs> หมานหมาน เอามามา
เขา
เมื่อแล้ว
ใหม่ยี่อยู่
เบิ่งพี่น้อง เออ มันหมดเลย มาสาวเอาอันนี้มาเฮา
สวัสดีครับ
<laughs> นี่พี่น้อง ปาดได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ
หมานคือเก่าอยู่ล่ะพี่น้อง
ปาดปาดหมาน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 กะสิไปเฮือล่ะ ยายกะสิจบคลิปมาหาเขียดมาหากบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
๊บ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊จุ๊บ
ไปแล้วพี่น้อง
ไปพี่น้องไปไป หายากอยู่พี่น้องหายากก็จะหา เรื่อยๆ <laughs> ไป